วิธีใส่ก็ง่ายมากครับนี่เป็นตรงรุ่นอยู่แล้วเนาะไม่ต้องอะไรมากครับ ดึงปลั๊กเดิมออกนะครับกดกดกดนะครับเนี่ยกดแรงๆนะครับเดี๋ยวหักเดี๋ยวเพี้ยวหักนะครับ ก็ใส่ตัว สายโฟเข้าไป เรียบร้อยนะครับแล้วก็สายปลั๊กเดิมก็เสียบเข้าช่องนี้เลยอันนี้สวยงามนะรุ่นนี้เนี่ยยอมรับเลยว่าสวยงามนะครับถ้าเป็น 1.9 จะเป็นแบบตรงแบบนี้นะครับเพราะปลั๊กตำแหน่งจุด 1.9 จะอยู่ตรงนี้เนี่ย จริงๆมันก็เหมือนกันแหละแต่ว่าตำแหน่งของการหมุนมันแค่ต่างกันเฉยๆ สวัสดีครับพบกับ YouTube ช่องงัดแงะการช่างนะครับวันนี้ผมมีเทคนิคดีๆมาบอกเกี่ยวกับรถไฟเครื่องโชว์นะครับแล้วเราพอมีเครื่องมือพื้นฐานในการตรวจเช็คนะครับ ตัวนี้จะเป็น Isuzu รุ่น All New รุ่นแรกนะครับปี 2012 นะครับเป็น Isuzu เครื่อง Euro 3 นะครับนี่หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอาการของตัว รถคันนี้นะครับวิ่งได้ประมาณสัก 90,000 กิโลนะครับรถอายุประมาณ 10 กว่าปีเนาะปี 2012 ตัวนี้ปี 2023 แล้วประมาณ 11 ปีนะครับอาการก็คือบางครั้งวิ่งไปตกหลุมตกบ่อหรือเร่งหรือว่าผ่อนแรงๆรถกระชากนะครับจะขึ้นไฟเครื่องโชว์นะครับที่ตัวหน้าปัดสีเหลืองสีส้มนะครับ แล้วก็ใช้เครื่อง OPD 2 สแกนดูแล้วนะครับเครื่องเตือนว่ามอเตอร์ EGR เสียนะครับมอเตอร์ EGR ก็คือตัวนี้นะเนี่ย นะครับอยู่ ข้างล่างนะครับ เนี่ยมอเตอร์ตัวนี้ครับเนี่ย ที่มือที่ผมชี้นะฮะนี่ตัวนี้ครับนี่คือตัวมอเตอร์นะครับหน้าที่ของตัวมอเตอร์ EGR ก็คือว่ามันจะเปิดเอาไอเสียจากท่อไอเสียนะครับวนเข้ามาเผาไหม้ผ่านท่อไอดีใหม่อีกครั้งนะครับเพื่อ เขาเรียกว่ารักษาสิ่งแวดล้อมนะครับเพื่อการเผาไหม้ที่ดีขึ้นนะครับ ครับก็คือเอาไอเสียกลับมาเผาไหม้ใหม่เพื่อให้มันเผาไหม้หมดจดนั่นเองนะครับแต่ว่าเกิดว่าใช้การไปนานๆนะครับมอเตอร์เนี่ยมันก็จะมี เขาเรียกว่ามีการหมุนนะครับมันก็จะเป็นข้างในมันก็จะมี เขาเรียกว่า ถ้าเป็นมิกเซอร์นะมิกเซอร์ที่เป็นแบบสไลด์นะครับ มันจะมีการเขาเรียกว่า การเสียดสีของตัวหน้าสัมผัสของตัวมอเตอร์นะครับที่มันหมุนอยู่ข้างในเนี่ยเปิดปิดสั่งเปิดปิดตลอดเวลาการ ใช้งานเครื่องนะครับ พอนานๆเข้านะครับ หน้าสัมผัสมันก็มีการสึกหรอนะครับตัวสปริงตัวอะไรหน้าสัมผัสก็มีการสึกหรอจุดสัมผัสต่างๆนะครับมันก็จะ ฟ้องขึ้นมาว่า ตัวมอเตอร์มีปัญหาเตือนเข้าไปที่ตัวรถฟ้องอาการให้เราเห็นเบื้องต้นว่า รถมีปัญหานะใช้เครื่องมือพิเศษในการตรวจเช็คก็จะฟ้องว่าตัวมอเตอร์นี้เสียนะครับแต่มันไม่ได้เสีย 100% ถ้าเสีย 100% นี่ก็คือว่า มันจะเป็นแสดงอาการตลอดเวลาคือคันนี้เนี่ยเป็นบ้างไม่เป็นบ้างตกหลุมตกบ่อก็หายนะครับดับเครื่องเปิดใหม่ก็ใช้ได้บ้างเนี่ยครับเนี่ยก็คือเป็นอาการเบื้องต้นนะครับ วิธี ง่ายๆนะครับก็คือทำการอุด EGR ซะโดยใช้ตัวนี้ก็คืออุดเรียบร้อยแล้วเป็นอุดแบบแผ่นบางนะครับอุด EGR เสร็จเรียบร้อยนะครับพอใช้ไปนานๆแล้วถ้าเป็น U3 U4 อุด EGR โดยไม่ใช้สายหลอก L4 นะครับมันจะทำให้ไฟลุกเครื่องโชว์ว่า ตัวมอเตอร์มีปัญหาตัวระบบเผาเอา ก๊าซไอเสียมาเผาไหม้ใหม่มีปัญหานะครับวิธีแก้ก็คือเราต้องใช้ร่วม อุดเสร็จแล้วต้องใช้สาย L4 ด้วยนะครับซึ่งสาย L4 ตัวนี้ผมก็จะเป็นของสำนักนี้นะครับใครอยากซื้อก็ไปหาเอาเองนะ ในแอปสีส้มนะครับก็ไปลองไปสั่งหาเอาเองนะครับตัวนี้ข้อดีของมันก็คือสามารถใช้กับได้หลายรุ่นนะครับที่เป็นปลั๊กแบบนี้นะเพราะว่ามันสามารถจูนตัวนี้ได้จูนความต้านทานตัว R ได้นะครับซึ่ง ตอนนี้ขอเฉลยเลยบอกไว้เลยนะครับว่าถ้าใครจะทำเองซื้อมาใส่เองประหยัดงบนะครับไม่อยากจะซื้อพวกนี้ก็ทำได้นะครับนั่นก็คือใช้ตัวต้านทานค่านะครับ 6.2K นะครับตอนนี้ผมวัดเรียบร้อยแล้วเขาเซ็ตมาจาก คนขายเซ็ตมา 6.24K นะครับก็ตีไปกลมๆก็ 6.2K นะครับถ้าจะใช้นะ Isuzu 2.5 นะครับนี่ เดี๋ยวผมใส่แล้วก็มาดูกันนะครับว่าไฟลุกเครื่องจะหายไหมนะครับวิธีใส่ก็ง่ายมากครับนี่เป็นตรงรุ่นอยู่แล้วเนาะไม่ต้องอะไรมากครับ ดึงปลั๊กเดิมออกนะครับกดกดกดนะครับเนี่ยกดแรงๆนะครับเดี๋ยวหักเดี๋ยวเพี้ยวหักนะครับ ก็ใส่ตัว สายโฟเข้าไป เรียบร้อยนะครับแล้วก็สายปลั๊กเดิมก็เสียบเข้าช่องนี้เลยอันนี้สวยงามนะรุ่นนี้เนี่ยยอมรับเลยว่าสวยงามนะครับถ้าเป็น 1.9 จะเป็นแบบตรงแบบนี้นะครับเพราะปลั๊กตำแหน่งจุด 1.9 จะอยู่ตรงนี้เนี่ย จริงๆมันก็เหมือนกันแหละแต่ว่าตำแหน่งของการหมุนมันแค่ต่างกันเฉยๆ 1.9 จะใช้อีกค่าหนึ่งนะครับจะใช้ค่านี้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเครื่องจะเขกนะครับว่าค่ามัน สูงเกินไปค่าติดลบเกินไปเดี๋ยวมาดูสตาร์ทรถกันนะครับว่า มันจะหายหรือเปล่ากับอาการไฟโชว์ในบางครั้งนะครับ ส่วนใหญ่แล้วสตาร์ทใหม่มันจะขึ้นนะ ลอง test ดูครับ ไฟสีส้มตัวนี้จะโชว์นะครับแต่ว่าตัวนี้โชว์นี่หมายถึงว่าปกตินะการเปิดกุญแจครั้งแรกทุกอย่างต้องโชว์นะครับอันนี้คือเป็นการเช็คสถานะการทำงานนะของตัวหน้าปัดว่าระบบตรวจเช็คความผิดพลาดต่างๆของตัวรถทำงานปกติหลอดไฟในหน้าปัดยังติดปกตินะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทรถนะครับ ไฟสีเหลืองยังไม่หายนะครับไฟสีเหลืองไม่หายเดี๋ยวผมจะต้องใช้เครื่องมือพิเศษในการสแกนนะครับ เพื่อลบโค้ดก่อนครับผม เดี๋ยวมาดูกันอีกครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้ผมก็ทำการเชื่อมต่อเครื่องมือพิเศษนะครับ OPD2 นะครับแล้วก็สแกนโค้ดเรียบร้อยแล้วครับมันจะขึ้นตัวนี้ครับเนี่ยP รหัสคือ P03 0403 นะครับ ก็คือ ตัวควบคุมวงจรควบคุมเกี่ยวกับ มอเตอร์ EGR แหละครับเอาง่ายๆวงจรการแก๊ส ไอเสียกลับมาเผาไหม้ใหม่ระบบนี้มีปัญหา พอขึ้นเสร็จแล้วงั้นผมก็จะทำการลบโค้ดนะครับ ครับ นี้เราทำการลบโค้ดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูที่ตัวรถกันนะครับว่าสถานะจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็มาดูสถานะของ EGR นะครับว่ามันจะทำงานเป็นศูนย์หรือเปล่านะครับถ้าเดิมๆรถนะครับมันจะเปิด 100% นะถ้าเกิดว่าเดินรอบเบาโอเคครับโค้ดหายหมดละ เดี๋ยวผมมาดู ที่ INT นะครับตั้งไว้ที่ -2 ส่วนตัว มอเตอร์ EGR เห็นไหมครับว่ามอเตอร์ EGR ตัวนี้ EGR นะครับ 0% นะครับ อันนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับเสร็จสิ้นกระบวนการ เดี๋ยวมาดูที่หน้าปัดรถกันครับ เรียบร้อยครับ ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ที่จริงแนะนำนะครับค่า 6.2K เนี่ยมันจะเป็นค่าติดลบนะครับ เสียงเครื่องอาจจะเคกนะครับเพี้ยนๆไปนะครับ ฟังแล้วดูไม่เพราะหู สามารถปรับได้นะครับ ตัวนี้เนาะที่ผมบอกนะครับเนี่ย มันจะมีตัวปรับอยู่นะสีทองทองเนี่ยครับ ถ้าเรามีตัว OPD2 สแกนในการอ่านค่านะครับ ปรับให้มัน INT เท่ากับประมาณสัก 12 องศา 13 องศานะครับ9ถึง12 องศาครับ ก็ค่าอยู่ประมาณสัก 3.3K นะครับ มันจะทำให้เครื่องคล้ายๆกับเดิมๆ ไม่ได้ใส่ตัว Air 4 เลยนะครับ คลิปนี้ถ้าใครเห็นว่าดีเป็นประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ